เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้าม central salaya ช้างเผือกออกจากป่าฮะ 50,000 กิโลครับเพื่อนๆฮะ รถสวยกริบเลยนะฮะ ดันลอปปี 24 เลย ใครหา Honda Civic FC ปี 20 นะฮะ คันนี้เพื่อนๆมาซื้อไปได้เลยนะครับ 1.8 EL ปี 20 คันนี้นะฮะนะครับเพื่อนๆครับ บอกให้เลยว่าสวยมากนะฮะ book ครบเอกสารครบคู่มือครบน่าต้องกราบขอบคุณพี่ชายมาก เอารถสวยๆมา turn ให้นะครับ คันนี้ป้ายแดงเกือบล้านหนึ่ง970,000วันนี้ทำราคาสุดพิเศษให้เพื่อนๆเลยนะครับ เพื่อนๆครับ 549,000 บาท เอาเพื่อนๆมาเอาไปเลยนะ โคตรสวยเลย 549 ไม่ต้องถามว่าสวยแค่ไหนมาไม่สวยแถมให้100,000เลย ให้ฟรีๆ100,000เลยนะฮะ 549,000 บาทนะครับ 1.8 EL ตัวท็อปเลยนะครับ ตัวท็อปที่สุดแล้วเบาะไฟฟ้าครบทุกอย่างครบเลยนะครับ ราคา 100% เป็น 970,000นะครับ วันนี้นะฮะเพื่อนๆซื้อในราคา 56% นะฮะ ประมาณ 549,000 บาท รถคันนี้มูลค่าหายไป 48% นะครับเพื่อนๆครับมันโคตรสวยเลยอะนะฮะเพื่อนๆฮะนะฮะสวยไม่มีที่ติเลยนะครับเพื่อนๆครับ 549,000 บาทนะครับ ใครมาก่อนได้ก่อนนะฮะ 50,000 กิโลแท้ๆ เล่มครบ เอกสารครบ คู่มือครบ สวยขั้นเทพ เข้าศูนย์ที่ Honda พุทธมณฑลสาย 4 นะครับ Honda พุทธมณฑลสาย 4 นะครับและเข้าสู่ที่นั่นตลอดเลยประวัติตั้งแต่0กิโลแรกเลยนะครับนะ scuff plate ไม่เคยเลยเห็นไหมฮะ scuff plate สีฟ้ายังไม่สติ๊กเกอร์ยังไม่แกะเลยนะฮะประตู 4 บานสวยสุดๆไปเลยเพื่อนๆฮะนะฮะหามาได้แล้วครับ Honda Civic FC ตัวท็อปเครื่อง 1,800 54,000 โลนะครับ 54,000 โลนะครับเพื่อนๆครับนะฮะ 54,000 โลนะครับเพื่อนๆครับนะฮะนะครับ ปีหนึ่งวิ่ง 11,000 กิโลนะฮะถัวเฉลี่ยแล้วนะฮะ1ปีรถคันนี้วิ่ง 11,000 กิโลรถอายุรถคันนี้ 5 ปี ปีวิ่ง 11,000 กิโล 1 เดือนวิ่ง 916 กิโล วันละ 30 โลพอดีนะครับ วันละ 30 กิโล <coughs> เพื่อนๆมีความเห็นว่าไงครับ วิ่งน้อยไหมครับ เพราะว่ารับส่งลูกบ้านอยู่พุทธมณฑลสาย 4 วิ่งรับส่งลูกวันหนึ่งเนี่ยนะไป 15 กิโลกลับ 15 กิโลเองนะจุดอยู่ตรงคลองทวีวัฒนานะฮะลูกๆท่านลูกพี่ชายผมเรียนอยู่แถวๆคลองทวีวัฒนานะครับ ก็รับส่งหลานอยู่ที่แถวๆนั้นเองนะครับ ใช้งานน้อยมาก สภาพภายในสวยกริบเลยนะฮะได้ยางดันลอปปี 2024 คันนี้ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยพลาสติกยังไม่แกะเลยเพื่อนๆฮะสวยขั้นเทพเลยดีกว่านะครับ เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ครบถ้วนสวยขั้นเทพเลย สันหลังซ้ายสันหลังขวาเนี่ยรอยเม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะครับ ซื้อรถที่นี่นะรถบ้านคุณชวลิต ตอนนี้เพื่อนๆถ้ายังไม่เคยรู้จักผม ผมชวลิตวณิชธนานันท์ครับกระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองนะครับ นะฮะสโลแกนของเราคือรถบ้านคุณชวลิตนะครับ คือดูรถไม่เป็นสามารถซื้อรถจากเราได้เลยนะครับ ด้วยประสบการณ์เรากว่า 30 ปี เราซื้อขายรถมากว่า 30,000 คัน และเราเป็นมืออาชีพทางด้านรถยนต์มือ 2 อย่างแท้จริงให้เพื่อนๆปลอดภัยแบบ 360 องศาเลยนะฮะกับการนะนำเสนอรถยนต์มือ 2 แบบปลอดภัยที่สุดเลยนะครับ ผมบอกให้เลยว่าคงไม่นานแน่ๆ นี่มายังไม่ได้ล้างเลยนะครับ เพิ่งจอดตะกี้แล้วรีวิวเลยไม่ถึง 5 นาที เพิ่งปล่อยรถนิสสันเทียน่าไปนะครับ สวยกิ๊บเลยนะ มีฝุ่นผิวๆเห็นไหมเพื่อนๆยังไม่สปาเพื่อนนะน็อตทุกตัวไม่เคยขยับเลย สวยขั้นเทพนะครับ นะโครงสร้างหลักโครงสร้างรองนะฮะเสา A เสา B เสา C เดิมหมดนะครับน็อตยึดก้งยึดแก้มเดิมหมดนะเพื่อนๆครับ สวยมากนะฮะ นะฮะนะฮะไม่รู้จะสวยไปไหนนะเพื่อนๆฮะ เสียงเครื่องกระเพาะพิ้งเลย เลขไมล์น้อยมากนะฮะ54,000 กิโลจำไว้อย่างหนึ่งนะเพื่อนๆครับ รถมือสองมันตัดสินกันที่สภาพรถ ตัดสินกันที่เลขไมล์รถ ตัดสินกันที่คนขายรถยนต์เขารับประกันอะไรคุณบ้าง ผมเลยมีใบรับประกันราคาซื้อคืนคุณ 100%หากพบเจอว่า ชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกรองไมล์ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไมล์แท้โอนได้สร้างถูกทะเบียนรับประกันราคาซื้อคืนอย่างเดียวนะเพื่อนๆฮะนะครับไม่ต้องคุยเยอะ โชว์รูมของเราเป็นโชว์รูมมาตรฐานทันสมัยใหญ่บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่เลย ติดถนนใหญ่บรมราชชนนีตรงข้าม central salaya นะครับเพื่อนๆครับโชว์รูมรถยนต์มือสองที่ปลอดภัยมี story อันยาวนานนะครับแล้วก็ประสบการณ์เรากว่า 30 ปี เราทำรถยนต์มือสองด้วยความตั้งใจจิตวิญญาณที่จะส่งมอบสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆจริงๆเพื่อนๆฮะนะครับนะฮะสวยๆเลยนะฮะมาตัวรถจบอยู่แล้วล่ะเพื่อนๆฮะมาดูเอกสารรถสวยต้องโอนได้เพื่อนๆฮะเล่มทะเบียนอยู่นี่แล้วนะเพื่อนๆครับ ดูซื้อบ้านดูโฉนดที่ดินซื้อรถดูเล่มทะเบียนตัวจริงนะเพื่อนๆครับเล่มครบเอกสารครบคู่มือครบนะครับนะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างยืนยันนั่งยันนอนยันเป็นรถปี 20 นะครับคศ19จดทะเบียนปี 20 นะครับเพื่อนๆครับเป็นรุ่นไม่ได้เชิญแล้วนะครับคันนี้โอนที่ตลิ่งชันแน่นอนนะครับเพราะลูกค้าอยู่แถวๆนี้นี่เองนะครับอยู่แถวพุทธมณฑลสาย 4นะครับโอนตลิ่งชันนะครับทะเบียนบ้านบัตรเจ้าของเดิมครบทุกครบสูตรแล้วกันฮะเข้าหลักเกณฑ์ 5 มาตรฐานกฎเหล็กรถบ้านคุณชวลิตล่ารถสวย 1 ไมล์น้อย 2 สวยจัด 3 ประวัติครบ 4 มือเดียวออกห้าง 5รับประกันที่คุณ 1 ปีนะครับ 20,000 กิโล เพื่อนๆฮะกุญแจครบเอกสารครบคู่มือครบ แบบนี้ท่านจะซื้อไหมนะครับเพื่อนๆครับนะโอ้โหดูเดี๋ยวทุกอย่างมีให้หมดเลยนะครับ book service เข้าศูนย์ตลอดเป็นรุ่น 1.8 EL นะครับนะฮะเล่มครบเอกสารครบคู่มือครบนะซื้อบ้านดูโฉนดที่ดินซื้อรถดูเลขทะเบียนตัวจริง เสร็จแล้วเราก็ออกใบสีชมพูให้เพื่อนๆเลยนะครับว่าของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกรอไมล์ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไมล์แท้โอนได้ศูนย์ซากศูนย์ทะเบียน ตัดหน้าตัดกลางตัดหลังนะฮะนะครับไม่มีย้อมแมวไม่มีผีในรถนะครับไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับปลอดภัยมั่นใจ 100%ใบนี้คือใบรับประกันราคาซื้อคืนท่าน 100%นะครับเพื่อนๆครับเอาคันนี้ผ่อนเดือนเท่าไหร่นะครับเอาหมุนอีกหนึ่งรอบครับผ่อนเดือนละนั้นเพื่อนๆฮะฟรีดาวน์ 8,600 บาทนะครับมีเงินเดือน 16,000 17,000 มาออกได้เลยนะครับไม่ต้องมีคนค้ำเลยนะครับเราขายดีเหลือเกินนะฮะต้องกราบขอบคุณ FC ทุกท่านทุกท่านเลยที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดช่วยแชร์เราไปเยอะๆช่วยแชร์ให้เขารู้จักรถบ้านชวลิตว่ารถบ้านชวลิตขายรถดี ขายรถเกรด A ขายรถมีคุณภาพโชว์รูมมาตรฐานทันสมัยใหญ่ โชว์รูมเราติดถนนใหญ่บรมราชชนนีอยู่ตรงข้าม central salaya เราเปิดบริการทั้งหมด 365 วันเลย ไม่มีวันหยุดเลยนะครับเพื่อนๆครับนะครับคันนี้กุญแจสำรองไม่เคยใช้เลย นะ tag mark ยังอยู่เลยดูเดี๋ยวเพื่อนๆ tag mark ยังอยู่เลยกุญแจสำรองไม่ได้ใช้เลยเพื่อนๆนะครับ สวยอย่างนี้เพื่อนๆไม่ต้องไปดูที่อื่นแล้วนะฮะ และขายราคาอย่างนี้ด้วยโคตรถูกเลยนะฮะนะครับ549,000 บาทเองเพื่อนฮะเลขไมล์54,000 โล ไม่ต้องไปถามว่าสวยไม่สวย มีเล่มทะเบียนตัวจริงให้ดู มีใบรับประกันราคาซื้อคืน 100%ประสบการณ์ที่นี่ 30 กว่าปีนะทุกอย่าง perfect หมดโชว์รูมเรามาตรฐานทันสมัยใหญ่เป็นห้องแอร์2ชั้นนะฮะเป็นที่ดินของเราเองเราไม่ได้เช่าใครตอกย้ำความมั่นใจให้เพื่อนๆว่า ซื้อกับเราท่านไม่โดนหลอกไม่โดนย้อมแมวแน่นอนนะครับผมเป็น CEO เองมาไลฟ์เองมาพูดคุยกับท่านเองให้ความมั่นใจกับท่านเองนะครับท่านไม่โดนหลอกแน่นอนวันนี้เพียงเท่านี้นะฮะขอบคุณมากๆขอบคุณที่ไว้ใจที่มั่นใจที่เชื่อใจนะครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ